สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบนสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุป เลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยเพื่อหาเลขตัวเด่น จับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวออก สองเก้าศูนย์ สองตัวเก้าศูนย์ เลขท้ายสองตัวล่างหกศูนย์ ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวออก หนึ่งเก้าหก สองตัวบนเก้าหก เลขท้ายสองตัวล่างห้าเจ็ด และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวออก ศูนย์สองสี่ สองตัวบนสองสี่ เลขท้ายสองตัวล่างศูนย์หนึ่ง นี้คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับมาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับจากการนำเลขท้ายสามตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออกหนึ่งเก้าหกนะครับมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับหลักร้อยครับนำเลขหนึ่งคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีสองห้าหกศูนย์ครับสองห้าหกศูนย์ หลักสิบครับนำเลขเก้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่งห้าหกศูนย์ครับหนึ่งห้าหกศูนย์และหลักหน่วยครับนำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สาม ห้า สอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดนี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนครับ มาดูชุดสองตัวบนครับชุดสองตัวบนผมนำหลักสิบสี่ตัว หนึ่ ห้าหกศูนย์ จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวสอง สาม เจ็ด แปดจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับหนึ่งวันละสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปดครับหกวางหลักสิบครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้หก สอง หก สาม หก เจ็ด หก แปด ศูนย์วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด และศูนย์ แปดครับรวมทั้งหมดในชุดสองตัว บนสิบหกชุดด้วยกันครับมาลุ้นกันนะครับสิบหกชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับ ชุดเด่นผมก็จะตัดจากสิบหกชุดนี้สมาชิกดูครับมาดูที่หลักสิบครับหลักสิบสูตรเขาในสี่ตัวครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์นะครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ดึงสองตัวนะครับดึงเลขห้าครับดึงเลขห้าและดึงเลขหกครับวางที่หลักสิบครับ หลักหน่วยนะครับมาดูหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด แปดนะครับสอง สาม เจ็ด แปดผมดึงสองตัวครับดึงเลขเจ็ดนะครับและดึงเลขแปดนะครับวางที่หลักหน่วยผมจะนำหลักสิบสองตัวห้าและหกจับคู่หลักหน่วยสองตัวเจ็ดและแปดจะได้ชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นสองตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับสรุปจับคู่ไว้ก็มีห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด หก แปด สี่ชุดครับห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ดและหก แปด สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้ายสองตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆครับมาลุ้นกันนะครับสี่ชุดเด่นนี้จะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับมาดูชุดสามตัวบนครับชุดสามตัวบนผมนำหลักร้อยครับมาดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยสูตรคำนวณได้สี่ตัวครับสอง ห้า หก ศูนย์นะครับสอง ห้า หก ศูนย์ ผมดึงสองตัวนะครับดึงเลขห้าครับ ดึงเลขห้าและดึงเลขหกนะครับวางหลักร้อยครับ ห้าและหกครับวางหลักร้อย ผมจะนำห้าและหกมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดนะครับสองตัวบนสี่ชุดมีห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด หก แปดครับจะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ สามตัวบนหวยฮานอยที่ผมได้นำเลขสองเลขและเลขห้าครับมาวางหลักร้อยนะครับสองวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสองชุดครับจะได้ห้า สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ดครับสอง ห้า แปดครับสอง ห้า เจ็ด สอง ห้า แปดครับห้าอ่าห้าวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองทวนสองชุดครับจะได้ห้า หก เจ็ดและห้า หก แปดครับทั้งหมดสี่ชุดครับในสี่ชุดนี้เป็นชุดสามตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆมาลุ้นครับสี่ชุดเด่นนี้จะมาตามสูตรไหมครับ ในสี่ชุดนี้ครับชุดเน้นนะครับชุดเน้นผมเน้นไปที่สอง ห้า แปดนะครับเน้นไปที่สอง ห้า แปดครับส่วนชุดรองครับรองไปที่ห้า หก แปดครับรองห้า หก แปดเน้นสอง ห้า แปดและรองห้า หก แปดนี่คือชุดสามตัวบนครับส่วนชุดสองตัวบนสี่ชุดครับห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด หก แปดครับชุดเด่นเน้นห้า แปดครับเด่นเน้นห้า แปดรองหก แปดครับ เน้นห้า แปดรองหก แปดนะครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย ชุดเน้นชุดรองสามตัวบนสองตัวบนหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี แต่สูตรคำนวณสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูสองตัวล่างกันต่อนะครับ เลขเด่นสองตารางหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนออก ห้าเจ็ด นะครับล่าสุดออก ห้าเจ็ด ครับหลักสิบครับนำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สาม สี่ แปดครับสอง สาม สี่ แปดหลักหน่วยครับนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีสาม สี่ หก เก้าครับสาม สี่ หก เก้านะครับนี่คือเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยเลขท้ายสองทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้าครับหลักสิบสี่ตัวสอง สาม สี่ แปดครับผมดึงสองตัวนะครับดึงเลขสามครับดึงเลขสามและดึงเลขแปดวางที่หลักสิบนะครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสาม สี่ หก เก้าครับสาม สี่ หก เก้าดึงสองตัวครับดึงเลขสี่ครับและดึงเลขเก้าครับวางที่หลักหน่วยผมจะนำหลักสิบ สองตัวสามและแปดจับคู่หลักหน่วยสองตัวสี่และเก้ายึดชุดเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นสองตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้มีสาม สี่ สาม เก้า แปด สี่ แปด เก้า สี่ชุดครับสาม สี่ สาม เก้า แปด สี่และแปด เก้า สี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นผมเน้นไปที่แปด เก้าครับเด่นเน้นไปที่แปด เก้ารองไปที่สาม เก้าครับเน้นแปด เก้าและรองสาม เก้านี่คือชุดเด่นชุดรองนะครับเลขท้ายสองตารางของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนครับเลขเด่นในชุดสองตัวบนสองตัวล่างที่ผมสรุปจากผู้เด่นไว้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดครับมี ห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด หก แปด สาม สี่ สาม เก้า แปด สี่ และ แปด เก้า รวมทั้งหมด แปด ชุดครับในแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นในชุดสองตัวนะครับมาลุ้นครับแปดชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาสรุปชุดเน้นครับสามตัวบนผมเน้นไปที่นะครับสอง ห้า แปดครับสอง ห้า แปด สองตัวบนเน้นห้า แปด สองตัวล่างเน้นแปด เก้าครับ มาดูชุดรองครับสามตัวบนรองห้า หก แปดครับรองห้า หก แปด สองตัวบนรองหก แปด สองตัวล่างรองสาม เก้าครับนี่คือชุดเน้นชุดรองในชุดเลขท้ายสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างครับมาดูเลขวิ่งครับวิ่งบนครับเน้นเลขแปดครับวิ่งล่างเน้นเลขเก้าครับแปดบนล่างเก้านี่คือเลขวิ่งครับในชุดเน้นชุดรองชุดสองตัวบนสองตัวล่างพร้อมทั้งเลขวิ่งก็จะมีห้า แปด แปด เก้า หก แปด สาม เก้าพร้อมทั้งเลขวิ่งบนล่างจับคู่แปด เก้า เก้า แปดเป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนครับมาได้ทั้งสามฮานอยนะครับ มาทั้งพิเศษปกติและ VIP ครับแต่สูตรคำนวณสูตรนี้ผมเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ที่ผมได้นำ มาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจด้วยนะครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องมาติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยกันได้ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนครับ ขอบคุณสมาชิก STAR Today ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงคลิปสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ